อยู่มัน ครับยัง พ่อพัน
เอออาโท
เบิ่งโฮม
หัวในในใบในใบประกาศ
โฮมงัว
มันขาสั่น
มองพักผ่อนคุณตากับงัว
หัวในใบประกาศพ่อพ่อ
วันนี้พี่แมงปองออกมายามงัวนำ
มันสิซ้ำนี่ละ
ดูพี่น้ำขิงดู ดูพ่อกับพี่แมงป่องมาเลี้ยงวัว อ่า เห็นไหมน้องอ่ะ อ่า มาเศร้าโฮม นี่จะโตมงามได้พี่น้อง เนี่ยพอน้ำขิงละอ่อนยายมันกิน นี่ละจะมาคุณตาบ่อยากไปใส่ นี่ละงัวคุณตาเบิ้งเบิ้ง มีแต่ตัวงามๆงัวหน่อยแน่ งัวมีแพนด้าก็มี อ่ะตั้งลุม
มันสิงับมือเนาะบ่ถ้าโดนเอาให้มันกิน
อ่ะ อันนี้พี่แมงปองมาดูวัวด้วยวันนี้ออกพรรษา โฮมเย็นเย็นได้พี่น้องอยู่ตรงหน้า อ่ะเดินเลี้ยงงัวเพิ่น อ่า
บ่ บ่บ่บ่หนีบหรอก
มันสิงับมือเนาะบ่
กลางเว้นมันก็สิมาอยู่เดินเลี้ยงมันอยู่มาเดิน เดินโฮม
ลงมา ลงมาลงได้
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วตัวนั้นน่ะ จะข้ามคลองเหรอ
ตามเนี่ย ว่า
ข้ามบ่ข้ามบ่
ดึงเขา
โอ้
พอไปกินของมัน
คุณน่ะนี่ตัวงามเลยค่ะ คุณไปละไปละ
ดึงเชือกที่ถึง
เพิ่นเพิ่นอ้อมหน้าไว้ค่ะ
โอ้
เอาไว้ให้งัว
ว่าว่าว่า
แล้วก็จะมีปลา
หัวยังคือหมา
ไว้ให้งัวลบหอน เย็นเย็นเลยพี่น้อง
มันของที่มันเป็นอันนี้คืออย่าง
เนี่ยลงไปลุมที่ที่ไม่หน่อยไปเมื่อกี้ก็น้องสาย เพิ่นกาดอ้อมหัวไว้ที่กันหาหันฟังคลองทั้งนั้น
ได้
เป็นหม่องปลูกหญ้า
อุ้ย
นี่ละที่ที่แม่หน่อย ที่เห็นหญ้าเทิงข้างหน้าค่ะ
อย่ามาติด
นี่ละค่ะอาหารหลักของซุ่มนี่ละ นี่มื่อนี้พามาชมงัว ที่หญ้าได้หลายนะพี่น้อง เนี่ยตัวนี้อ้วน บึกๆเลยพี่น้อง นะ
อย่าเขาแหม
สวยงามสวยงาม
ไปย่าน
พี่โตอ้วนๆ ดู น้องพี่แมงป่องไอ้ด่างเหรอ
หนูเรียกมันว่าแพนด้า
หรือไอ้แพนด้า ไอ้แพนด้า แพนด้านี่มันชอบคน อ่ะ
หมาตัวโตให้ชัด ได้ ฮัลโหล เอ้ย
อ่ะตัวนี้ตัวผู้เหรอตัวใหญ่ๆเนี่ย
ตัว
พ่อพันธุ์
โอ้พอพันพอพัน
พ่อพันธุ์
ฮะ ชื่อฟาร์มอะไรนี่ชื่อฟาร์มอะไร ฮะ
ตาบันดี
ฟาร์มตาวันดีนะคะ เนี่ยฟาร์มตาวันดี ตาวันดีฟาร์ม
หนูมานี่หนูมานี่
งัวเรามีแต่ตัวเป็นตาหักค่ะ
ยิ้มให้นะครับ
อ่า
แดง พ่อพ่อมันชื่อปีศาจแดง
ปีศาจแดงไอ้ตัวไหนปีศาจแดง
ใบไงผสมใบ
อ๋อปีศาจแดงเหรอหรือชื่อมันพันธุ์อะไร
พ่อมันอ่ะพ่อมันชื่อปีศาจแดง
อ๋อพ่อมันชื่อปีศาจแดง
ลูกลูกมันนี่ไงนี่
เอ้ยมันคือหน้าตาเป็นกลมๆดี
หงแดง
หงแดงเหรอ
หงแดงอ่า
เดี๋ยวดูหงแดงสิ น่ารักน่ารักนะ
อะไรอะไรหล่อน
โอ้มีแต่ตัวเป็นตาหัก
ไอ้ด้า ไอ้ด้า
คุณตาหลงขนาดได้นี่
อาส่งกันลง
เออน่ะใครเห็นก็รัก
ไอ้ตัวนี้มันเชื่อง
อืมนั่นเห็นบ่ พี่น้ำขิงดูพ่อดิ นั่นเห็นบ่ น้องให้กอดด้วย
มันชอบเกาคาง
นั่นเห็นบ่ อืม ไผเลี้ยงไผกะฮักพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้
อ่าคนเลี้ยงงัวกะฮักงัวเนาะพี่น้องเนาะ
หล่อนเลยเก
พวกเลี้ยงไก่กะฮักไก่ได้บัดนี้ <laughs> บางห้างเลี้ยงงัว
ว้าย ไอ้ด้า
อ้าวมึงดูดูดูพี่พี่แมงป่อง เอาให้วัวนั่นเห็นไหม น้องก็
หมบหมบหมบ
น้องก็ติดพี่เหมือนกัน พี่น้ำขิงมานะ ปื๊ดนั่นเห็นบ่ อืมคุณยายปลูกกอไผ่ไว้ กระกระไดโฮมพร้อมได้
เออ
กินใบพร้อม
เออเออ
จมมีตัวนี่แล้วว่า
นะ
ง่วงกินนอนแล้วเบิดแล้วบ่ บ่ได้จังนอนเลยปีนี้แล้วบ่
<laughs> อยู่ผุ่นนอบักร้ายเลย เบิ้งเบิ้งพี่แมงป่องดู
ทีก็ไปทุ่นไปดกใบไผ่นะเห็นไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดึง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 ด้าดึงด้าดึงมันอย่า
อ่า
ดึงมัน
มาเร็ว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  เนี่ย
ก็บอกมาวะใช่ไหม
น้องแดงมาเร็ว
นี่นี่นี่
มาเร็วเร็วเร็ว
ไม่ใช่มีนี่เชื่อใช่ไหม
น่ารักจังเลยลูก
แพนด้า เนี่ย
มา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 
เห็นไหมว่าหน้ากลมๆ
เออ
มาเร็ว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 หงแดงเร็ว
อันที่นี่น้อยนี่อันตัวใหญ่ๆนี่ลูกเด้ค่ะนี่ว่าหันเป็นแม่แม่ผู้ตัวบางย้อยพุ่นอยู่ทงพุ่น อันนี้ลูกเพิ่นฮู้ก็เกิด แต่ว่าอันพันธุ์ดีค่ะ
เอลเอล เอเออสัน
เนี่ยคุณตาเราไปใส่บ่ได้เราก็เนี่ยละมีลูกๆม่วนนี่ละ แพงคือหยังเนี่ย ให้อันนี้อันน้องชายเอาหัวอาหารมาให้กินน้ำพร้อม แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้หัวอาหารนะคะ ของแม่หน่อยมีมีมีแบ่งขายนะคะ ราคาถึกๆซ้ำแบ่งกันไปกินค่ะ สนใจทักได้นะคะ ทักมาหาแม่หน่อยเลย
ให้จับข้าวหนึ่ง
อาหารงัวแล้วก็กากน้ำตาลน้ำค่ะ
กระดาษมา
กากน้ำตาลเอามาผสมกับกับฟางแห้งนะคะ ให้มันกิน อยู่บ้านแม่หน่อยมีนะคะ ถ้าจังใดสนใจทักแชทมาได้นะคะเทิงหัวอาหารงัวเทิงอัน
อุ้ยใจเย็นๆด้า
กากน้ำตาลค่ะแม่หน่อยค่ะ มีเป็นแกลลอน เอาแกลลอนมาใส่เอาก็ได้อยู่บ้าน ถ้าหัวอาหารนี่ก็เป็นกระสอบกับเอาเสริมกันกับอาหารกับกับหญ้าเปียกเนาะหญ้าเปียกหญ้าแห้ง หัวอาหารก็มี กากน้ำตาลก็มี ถ้าผู้ใดสนใจทักได้นะคะ เอามื้อนี้มาอัปเดตเรื่องงัวเนาะ พามาเบิ่งงัว เดี๋ยวถ้าหญ้าโตข้างล่างงาม เดี๋ยวแม่หน่อยสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึง ถ้าสนใจหัวอาหารงัวกากน้ำตาล อย่าลืมทักแชทนะคะ ขอบคุณค่ะ